สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตอนนี้ แมงกาบี้ก็กำลังจะรดน้ำ ดอกไม้นะครับ ก็ไปทำงานที่ศาลปู่ตามาเนาะนะครับก็เหนื่อยอยู่แต่ก็ต้องทำ เราจะได้แล้วเสร็จเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรดน้ำดอกไม้กัน อ่ะมอมมากินน้ำ โอเคมอมกินน้ำ กินน้ำ สงสัยก็หายน้ำ อืม ไปไหน ไหน ไหนเนาะหมอมมาไหนเนาะ หมอมไปไหน อะหมอมจะไปไหน วันนี้ก็ตามทั้งวันทั้งวันนะทุกคนนะ จะหมอมตามจริงๆ เอ๊ะรดน้ำดอกไม้นี่กว่าไหม ลมอะไรไม่รู้ อ่าโอเคครับ ตอนนี้ผมก็รด ต้นผักหวานอยู่นะครับทุกท่าน นี่นะครับ ตอนนี้น้ำก็ได้ที่แล้ว นะครับได้ความชุ่มชื่นนะครับ ผักหวานจะได้รอดนะทุกคนนะมันแล้งครับ มันแล้งจริงๆถ้าเราไม่ทำหลุมอย่างนี้นะครับมันไม่มีความชุ่มชื่นเลยนะ นะครับ จะหมองก็ตามมา ถอนน้ำตรงนี้ออกนะครับ ผมก็ ถอนหญ้าไปอะไรไปนะก็ดูหญ้าที่มันเริ่มขึ้นก็ถอนออกถอนออกนะครับ ช่วงนี้ผมเร่งทำงานเอ่อที่ศาลปู่ตานะทุกคนนะ อาจจะมีคลิปน้อยเลยแหละนะครับก็คือเช้าหนึ่งคลิปแล้วก็ ช่วงกลางคืนหัวค่ำก่อนไลฟ์หนึ่งคลิปนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลาถ่ายคลิปลงคลิปให้ เอฟ ซี ดูเพราะว่าเราติดทำงานอยู่เนาะ นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะเร่งงานตรงศาลปู่ตาให้แล้วเสร็จนะครับผมก็ตั้งใจไว้ว่า ประมาณอาทิตย์นึงอะนะ นะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งอะนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จก็เกือบ เกือบครึ่งแล้วนะทุกคนนะครับ อ่า วันนี้ผมทำได้เกือบครึ่งแล้วนะครับ พรุ่งนี้ได้ได้เกินครึ่งแน่นอนครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ เห็นเองเนาะถ้าเกิดผมมีเวลาเยอะนะมันก็จะเสร็จเร็วนะทุกท่าน เดี๋ยวผมจะตื่นเช้านะครับ ตื่นเช้าให้ให้เช้ากว่าเดิมนะครับ ไม่ตื่นสายเพราะว่าถ้าตื่นสายเวลาเหลือน้อยนะครับ ตื่นเช้าแล้วก็รีบไปทำนะครับผม ช่วงเช้าไปทำมันมันไม่ค่อยร้อนนะครับ ถ้าไปช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆตั้งแต่ตอนนั้นมันร้อนนะครับทุกท่าน ช่วงนี้ก็ใช้แรงตัวเองเยอะเพราะว่า เราทำคนเดียวนะครับไม่ได้มีใครมาช่วยเราเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องพึ่งแรงตัวเองนะครับ ผมขอแค่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็พอแล้ว นะครับตอนนี้ยอดวิวไม่ได้ห่วงครับ ยอดวิวหลักร้อยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอยู่ อยู่บ้านไม่มีอะไรให้ เอฟ ซี ดูมีแค่ชีวิตประจำวัน กับการทำงานที่ ผมทำอยู่นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชม ในคลิปด้วยแล้วก็ในไลฟ์ด้วยของวันนี้นะครับ ไลฟ์การทำงานก็จะไลฟ์ให้ดูทุกวันนะครับเพราะว่าได้เติมเน็ตแล้วนะครับ แต่อาจจะเป็นแค่ช่วง สักสักช่วงหนึ่งอะนะทุกท่านนะ นะครับ น่าจะเป็นช่วงเย็นๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจนะช่วงกลางวัน เครื่องมันร้อนครับ อุปสรรคไลฟ์กลางวันคือเครื่องร้อนครับลองลองมาแล้ว พอไลฟ์ช่วงเอ่อเย็นๆปุ๊บเออเครื่องไม่ค่อยร้อน นะครับ น่าจะเป็นไลฟ์ประมาณช่วงเย็นๆนะทุกคนนะนะครับ กลางวันเครื่องมันร้อนนะครับ นี่ทุกคนพระจันทร์นะครับ พระจันทร์ใกล้จะเต็มดวงแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันเต็มดวงนะประมาณ สามวันหรือเปล่าสามวันหรือ วันนี้มันมันมันขึ้นขึ้นสิบสองข้ามอ่ะนะ แสดงว่าอีกสามวันพระจันทร์เต็มดวงครับ อืมอีกสามวันนะครับพวกท่าน เออโอเคหน่อยน้ำแรง ถ้าน้ำมันไม่แรงเนี่ยนะครับเซ็งเลยนะ อันนี้ดีที่น้ำมันแรงนะครับ น้ำแรงแล้วลดดอกไม้ลดง่าย เพราะว่ามันพุ่งดี นะครับ พอพุ่งดีเนี่ยน้ำมันก็ปริมาณ ที่ดอกไม้ได้น้ำมันเยอะครับ ก็เราก็ปรับเปลี่ยนเวลาเอาเนาะทุกท่านเนาะนะครับ ช่วงนี้ก็คลิปตอนเช้าก็คือแค่คลิปเดียวนะครับแล้วก็มาช่วงหัวค่ำคลิปหนึ่ง แล้วก็จะได้มีเวลาทำงานทั้งวัน นะครับ ตอนเช้าก็ถ่ายคลิป short สามคลิปนะครับถ่ายคลิป short สามคลิปให้ เอฟ ซี ดูแล้วก็ คลิป ตอนเช้าหนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายถ่ายคลิปช่วงเช้าก็เป็นอัปเดตงาน นะครับที่ศาลปู่ตานะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันว่าตอนนี้ งานที่ผมทำเนี่ยทำไปถึงไหนแล้วนะครับบางท่านไม่ได้ไปดูไลฟ์สดก็ ไลฟ์สดคนน้อยครับวันนี้คนดูไม่ถึงสิบคนนะครับ เพราะเพราะว่าเราทำงานด้วยเนาะนะครับแล้ว เวลาที่เราไลฟ์เนี่ยนะครับเป็นเวลาที่ผมไม่ไม่ค่อยได้ไลฟ์ นะครับหรือ เอฟ ซี อาจจะยัง ไม่เลิกงานหรืออาจจะ ทำอย่างอื่นกันอยู่ ถ้าเราไลฟ์ประจำ เอฟ ซี จะรู้เวลานะนะครับ นะครับแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำนะครับทุกท่าน กลางวันอ่ะผมรดไม่ชุ่มนะครับเพราะว่ามันมันระเหยเร็วมั้งน้ำอ่ะ ดีนะผมเอาขี้เลื่อยนะครับมาเทนะ จริงๆว่าผมผมว่าจะเอาขี้หมูมานะแต่ว่าขี้หมูยังไม่เห็นมาเลย นะครับขี้หมูยังไม่มาเลยเนี่ย เพราะตอนนี้ดอกไม้มันเริ่มโตแล้วอะนะครับเดี๋ยวอีกสักพักมันก็จะเริ่มมีดอกนะครับชุดแรกจะมีดอกแล้วนะ อันนี้คือชุดที่สองนะครับ แต่ช่วงถ้าช่วงเงินออกผมจะซื้อชุดที่สามมานะครับก็คือช่วงสุดท้ายชุดสุดท้ายนะ ชุดสุดท้ายนี่ก็คือ ตอนที่ผมไปทำงานน่ะมันก็ยังไม่ออกดอกหรอกครับมันก็ยังเป็นต้นกล้าอาจจะโตบ้างอะไรประมาณนี้นะเพราะว่า มันเป็นช่วงปลายๆที่ผมซื้อมาเพราะว่า มันก็ต้องมีหลายๆรุ่นนะทุกคนนะ ตอนนี้ที่ผมซื้อมามีสองรุ่นนะครับ ดาวเรืองมีสองรุ่น ข้อดีของการมีสองรุ่นก็คือรุ่นแรกมีดอกไปแล้วรุ่นสองทยอยมี รุ่นสามก็ อ่ารอ รอมันโตอะไรประมาณนี้นะ จริงๆชีวิต การอยู่ที่บ้านมีมีความสุขนะทุกคนนะ นะครับเหมือนเราได้พักผ่อนนะแต่คราวนี้ การที่เรา กลับมาพักผ่อนที่บ้านอ่ะเราต้องมีต้นทุนนะ อันนี้เราไม่เถียงหรอกว่ากลับมาอยู่ที่บ้านอ่ะสบายใจแต่ถ้าเงินไม่มีก็ลำบาก จริงๆนะ หลายคนบ่นว่าเหนื่อยทำงานเหนื่อยอยากกลับมาอยู่บ้าน คุณอยู่ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเงินอ่ะ คุณก็อยู่บ้านไม่ได้เช่นเดียวกัน นะครับอย่างผมเนี่ยผมไม่สามารถอยู่บ้านได้ตลอดเวลา นะครับเดือนนี้ที่ผมอยู่สามเดือนเนี่ยผมมีเหตุผลที่จะต้องเคลียร์ที่บ้าน นะครับเคลียร์งานที่บ้านให้แล้วเสร็จนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาไปถ่ายแต่คอนเทนต์ถ่ายแต่คอนเทนต์ไม่มีเวลาอะไรเลย อยู่บ้านไม่กี่วันไปอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ มาครั้งนี้ผมให้เวลากับตัวเองแล้วก็ที่บ้านนะครับ พอทำงานเราก็ทำงานยาวๆเลยนะทุกคนนะ นะครับ เนี่ย ดาวเรืองชุดแรกนะครับมีมีดอกแล้วนะครับใกล้แล้วอีกนิดนึง แต่คราวนี้ไอ้คนที่ จัดส่งดอกไม้ให้มาเนี่ยมันคนละสีนั่นนะ อุตส่าห์บอกสีเหลืองอ่อนมันก็เอาสีเหลืองเข้มมา ปกติผมชอบดาวเรืองดอกสีเหลืองอ่อนนะไม่ไม่ได้ชอบ ดอกดาวเรืองสีเหลืองเข้มนะครับ แต่สีเหลืองเข้มก็ได้ถ้ามันไม่มีจริงๆอะนะ มันก็มันก็ถือว่าเป็นสีเหลืองแหละแต่คราวนี้มันออกส้มครับ ผมผมตีว่าดอกดาวเรืองสีเข้มมันกลายเป็นสีส้มครับไม่ใช่สีเหลืองนะเหลืองเข้มมันก็กลายเป็นส้มนะฮะ แต่ถ้าสีเหลืองอ่อนมันมันจะดูแบบสดใสไงดูแจ่มนะฮะ อืม อ่ะ รดให้ชุ่มๆไปเลยคุณนาตื่นสาย รับน้ำไปเยอะๆแล้วก็รีบๆโตเร็วๆนะครับ จะได้แผ่กิ่งก้าน จะได้แบบว่า มีดอกให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน เอฟ ซี ได้ดูแน่นอนแหละนะครับคุณนายตื่นสายเนี่ยแต่ผม คาดเดาว่าน่าจะประมาณเดือนมีนานะครับ เพราะว่าน่าจะใช้เวลาหน่อย นะครับ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับอาจจะเป็น ปลายเดือนกุมภาก็ได้นะครับยังไม่รู้นะครับ ไอ้ตรงที่มัน มันปลูกอยู่แล้วแล้วผมเอาหญ้าออกอ่ะตรงเนี้ยได้ แต่ช่วงกลางๆอ่ะที่ผมเพิ่งซ่อมอ่ะ อันนั้นอาจจะโตช้า เพราะว่ามันเพิ่งปลูกซ่อมครับ มันเลยมันเลยต้องโตช้านะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ดูพระจันทร์นะครับ ดูสินั่นพระจันทร์สวยเด่นนะครับ โอ้พระจันทร์ อันนี้ไฟ ยู เอฟ โอ นะครับ นี่พระจันทร์นะครับ โอ้อยู่คู่กับ อ่าไฟเลยเนาะ ผมก็ไม่ไม่รู้ว่าคืนนี้ เอฟ ซี จะเห็นไหมผมก็ไม่รู้นะ นะครับ พระจันทร์นะครับ อืม แผงพวยนี่สวยเนาะนะครับสวยจังเลย นี่สวยครับ สวยเนาะทุกคนเนาะ อืมอ่ะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ